ส่วนที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
ทำไมวันนี้มีข่าวหัวร้อนเยอะจังเลย
มาก
นะ
อากาศมันร้อนแต่ว่าฝนมันตกนะช่วงนี้
โอ้โหเนี่ย
แต่อากาศร้อน
หรือว่าโปรดิวเซอร์เราชอบข่าวนี้
หัวร้อนไงโปรดิวเซอร์
จัดมาให้แต่ข่าวนี้เลยหัวร้อนเนี่ย
ร้อนหัวร้อน
วนอยู่ตรงข่าวหัวร้อนเนี่ยนะ มีลุงคนหนึ่งฮะไม่รู้หัวร้อนมาจากไหนขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ารถพยาบาลแล้วก็ลงมาโวยวายทุบรถนะจนเกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยครับ
ใครวะ นั่นแหละ นั่นแหละอะไรของมึง ใช่คืออะไร ใครวะ เราทำอะไรวะ ไม่รู้ พ่อเขาเป็นอะไรอ่ะ พ่อรักเขาดิ พ่ออย่าเพิ่งพ่ออย่า อะไรวะ ไม่รู้ อะไรวะจะไปทำอะไรเขาอ่ะ ไม่รู้
อันนี้กล้องหน้ารถเนี่ยจากรถพยาบาลขณะขับอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อยนะฮะที่บางบัวทองนนทบุรีฮะเขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์คันนี้ผู้ชายคนนี้ขี่ ลักษณะคือปาดหน้านะฮะนี่ปาดปาดแล้วดูท่าที
เบรกปุ๊บ
เบรก
เป็นไง
แล้วก็โอ้โหนี่จอดแล้วฮะ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ลงมาจากรถแล้วก็เห็นบอกว่าเนี่ยนี่จังหวะนี้มาทุบรถพยาบาลนะฮะ นี่นะครับ แม่ดูสิฮะ
ครับ
เหตุเกิด ตี 2 กว่าๆของวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าว สอบถามกับนายสุทธิรัตน์ไกรสมสุขอายุ 43 นะครับ
ครับแล้วก็มันจะมีหลุดอยู่ตรงนี้เนี่ย
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงจุดสภ.
เขาก็ใช้สองมือตี
บางบัวทองฮะที่เป็น
สองจุดนี้
เจ้าของรถคันนี้เนี่ย ambulance นะฮะ
ครับ
ใช่เขาก็ไหลไปต่อพอผมจังหวะที่ผมหยุดสนิทเขาก็ลงมาเลย
นี่รถตู้ ambulance นะฮะ โดยบอกว่าเนี่ยชายหัวร้อนขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าจากนั้นก็ที่เห็นตามภาพเมื่อสักครู่เนี่ย
นี่ มึงชนนี่มึงชนแล้วเขาทุบรถ ข้างหน้าเขาชะลอเสร็จแล้ว
ลงมาเนี่ยทำท่ากวักๆแล้วก็ทุบรถนะครับขณะเกิดเหตุตัวเองขับรถไปกับครอบครัวเพื่อจะไปเติมออกซิเจนที่ตลาดบางใหญ่เนื่องจากมีพรรคพวกโทรมาให้ไปรับญาติที่ป่วย
ใช่ เขาโทรประสาน คืนแฟนก็ห้ามเมียก็ลง
ขณะขับรถไปถึงแยกบางพลู
จับประตูจะลงบ่อย
พอถึงช่วงประตูน้ำพระยาบรรลือตัวเองได้ขับรถเปลี่ยนเลนไปอยู่ขวาสุดสังเกตกระจกมองข้างด้านขวามีรถจักรยานยนต์พยายามจะเร่งเครื่องแซงแต่เร่งไม่ขึ้นนะฮะ
สี่คน ลูกชายคนสาว
ตัวเองมองดูแล้วอยู่ระยะที่ปลอดภัยจึงขับรถออกไป
คืนแฟนก็ห้าม
ชายหัวร้อนคนดังกล่าวจึงขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าก่อนจะจอดรถแล้วก็อย่างตามภาพเลยฮะ
จับประตูจะลง
ลงมาทุบ
เขาก็ใช้สองมือตี
ปังปังเนี่ยนับได้ประมาณ 7 ครั้งฮะและตะโกนท้าทาย
ใช่เขาก็ไหลไปต่อพอผมจังหวะที่ผมหยุดสนิท
นะให้ลงมาจากรถ ตอนนั้นยังรู้สึกมึนงงแล้วก็ตกใจนะฮะเมียก็ห้ามนี่มีเมียมาด้วยนะ
ลงมาเลยชนชนนี่มึงชนแล้วเขาทุบรถ
ครับ
ห้ามไม่ให้ลงจากรถ ภายหลังชายหัวร้อนคนนี้จึงขี่รถย้อนสอนออกไปแล้วก็ไปเข้าซอยจันทองเอี่ยม
นี่ครับใช้สองก็ออกจากบ้าน ครับจะเดินทางไปตลาดบางใหญ่เพื่อไปเติมออกซิเจน
เดี๋ยวลองฟัง ทางเจ้าของรถคันนี้หน่อยครับรถพยาบาลนะฮะ
ครับเพราะว่ามีพวกประสานมาว่ามีญาติป่วยจะให้ไปรับ ออกจากบ้านไปกับครอบครัวไปกับแฟนกับลูกๆนะครับจะเดินทางไปตลาดบางใหญ่เพื่อไปเติมออกซิเจน นะครับเพราะว่ามีพวกประสานมาว่ามีญาติป่วยจะให้ไปรับเราก็เลยต้องไปเติมออกซิเจนเพื่อสำรองไว้ก่อน ครับ แล้วออกมาถึงแยกชลดาผมก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปแยกบางพู ตรงช่วงประตูน้ำพญาบลือเนี่ยผมก็ เปลี่ยนเลนไปใช้เลนขวาสุดแต่สังเกตเห็นจากกระจกด้านขวาเหมือนมีมอเตอร์ไซค์พยายามเร่งขึ้นมาแต่เร่งไม่ขึ้น ผมมองแล้วปลอดภัยผมก็ออก แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุเขาก็ปาดหน้าเข้ามา ก็งงครับไม่ตกใจแต่งง ส่วนแฟนตกใจ แฟนตกใจแล้วก็ห้ามไว้ไม่ให้เราลง เขาก็มาทุบที่หน้ารถตามในคลิปอะครับ พยายามทุบพยายามท้าทายให้เราชนเขา ครับผม ก็จริงๆมันไม่สมควรไงถูกไหมครับไม่พอใจ อะไรว่ากันไปไม่ใช่มาทำลายทรัพย์สินแบบนี้ ไหว้ไม่รับกระเช้าไม่รับครับ ค่าเสียหายไม่ก็ติดคุกไปแค่นั้นเองเอาที่สุดถึงที่สุด
นี่
ก็ออกจากบ้านไปกับครอบครัว
พี่จงเป็นไงเขาบอกว่าถ้าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ครับจะเดินทางไปตลาด
ตอนนี้หายไปแล้วนะแต่ถ้าจะเอากระเช้ามานี่ไม่รับนะ
อืม อ๋อ
ไม่รับแล้วนะ
มาขอโทษทีหลังไม่เอา
ไม่เอาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อ่า
คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าหน้างานเนี่ยถ้าเขาผิดจริงเนี่ยเขาขอโทษก็จบแล้ว
ใช่ เขาก็ไหลไปต่อ
ครับ
เพราะว่าไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายอะไรกันแบบนี้ทำลายทรัพย์สินแบบนี้
ลงมาเลยนี่บอก
ครับ
นะฮะ
มึงชนมึงชนแล้วก็ทุบรถ
มีคุณผู้ชมชมอยู่ทาง YouTube Live
ครับ
พิมพ์เข้ามาบอกว่าอะไรเนี่ย
นี่เลยครับใช้สองมือตีอย่างนี้
น่าจะสอยมันไปสักทีแล้วเอามันขึ้นรถไปโรงพยาบาลเลย
บอกมึงชนบอกมึงชน ท้าให้ชน
เนี่ยแต่งี้เลยนะเขาตบงี้เลยนะ
อุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่อง
ครับ
บานปลายขึ้นมานะฮะถ้าเจออย่างนี้เนี่ยอย่าลงไปอะถูกแล้ว
ครับ
ถ้าลงไปเราก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรยังไง
ครับ
มีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
หรือถ้าเราคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นเราเนี่ยผิดด้วย
ครับ ก็เนี่ยมีกล้องหน้ารถพอจะเห็นทะเบียนไหมนะฮะ
ครับ
ก็เอาหลักฐานตรงนี้เนี่ยไปแจ้งความก็ตามไม่ยากหรอกหน้าก็ชัด
ครับ
นะฮะ คือเก็บหลักฐานไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดำเนินคดีทีหลัง
ครับ ครับเนี่ย อยากเห็นตอนมาโรงพักจัง
ครับ
จะแบบนี้ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเจอนักข่าวก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็จะแบบออกแนวนอบน้อมถ่อมตนต่างจากในคลิป